โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ อือหือ ตัวแม่งเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย คือจะปั๊มกว่ามันจะหมดเนี่ย เออโอ้ยยกไม่ขึ้น สวัสดีครับผมวันนี้ผมพุทธนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาลองตก Texas Rig นี่ครับ จะพามาตก Texas Rig รอบนึงครับ ตอนนี้ก็มาในบริเวณคลองบางพรมครับ คลองที่ปลาค่อนข้างน้อยนะครับ ตรงนี้ ก็คือจะมาแบบท้าทายตัวเองด้วยแหละครับว่าจะได้ปลาจากตรงนี้หรือเปล่า ก็คือคลองนี้คนมาหาปลาค่อนข้างเยอะครับ เดี๋ยวมาลองดูครับว่าผมจะได้ปลาจากคลองนี้หรือเปล่าไปดูเลยครับ อุ๊ยหลุด แหม คือต้องรีบวัดครับเมื่อกี้ ตรงนี้น่าจะโดนนะ หวังว่าน่าจะโดน กัดไม่โดน เดี๋ยวมาลองแนวนี้ครับ มันเป็นแนวที่มี ฝูงปลานิลนอนอยู่น่าจะมีปลาช่อนลงอยู่บ้างแหละ ไม่มีครับ เดี๋ยวมาลองนี่ครับคือ ปั่นรถตีมาหลายที่แล้วไม่เจอตัวเลยของนี้หาตัวค่อนข้างยากมาก ปลาช่อนนะมีส่วนมากนี่มีแต่ปลานิล ปลานิลเนี่ยขึ้นเต็มเลย เดี๋ยวลองเข้าไปลึกให้มันลึกกว่าเดิม เอารถกัน มันเป็นแนวน้ำไหลหมดเลยตรงนี้ครับ น้ำเชี่ยวมาก ไม่รู้จะเจอตัวหรือเปล่าวันนี้ ตัวนึงก็พอแล้ววันนี้ของนี่หาปลายากมาก จอดรถตรงนี้ ต้องให้ลงแอ่งเจอแอ่งสวย ไม่มีตัวเลยครับเงียบเลย ให้ดูไม้ครับ สวยสุดๆ เดี๋ยวผมจะย้ายไปปากคลองดีกว่า ในกล้องเห็นไหมครับ เป็นปลาซักเกอร์ครับ น่าจะเป็นปลาซักเกอร์กำลังว่ายเข้ารู เดี๋ยวไอ้นี่มันเป็นแบบ alien species ครับ ผมจะทำการเกี่ยวมันขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ จะได้เอากลับไปเผากินนะครับ ก็คือถ้าเห็นเราก็เกี่ยวกลับไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวจะเป็นการในนี้ครับทำลายธรรมชาติครับ มันเป็นตัวทำลายธรรมชาติ เดี๋ยวเราจะเอามันกลับบ้านครับ เนี่ย เท็กซัสเกี่ยว เฮ้ยผมว่าไม่ใช่ว่ะปลาอะไรวะ ซักเกอร์ซักเกอร์ถูกแล้ว เกี่ยวไม่โดน มันไม่ยอมให้เกี่ยวง่ายๆครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ อือหือ ตัวแม่งเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย กลัวจะขาดก่อน เรียบร้อยโอ้โห อือบอกเลยว่าจะได้ตัวไม่ใช่เล่นนี่ครับเจ้า alien species ครับปลาซักเกอร์ครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมก็ต้องคงแบบเอาไม่ปล่อยมันเลยครับตัวนี้ เดี๋ยวมันจะไปแพร่พันธุ์เยอะกว่านี้ตัวนี้ผมขออนุญาตเก็บนะครับ นี่ครับเจอแล้วกำจัดให้หมดนะครับสายพันธุ์นี้ ไม่ควรอยู่ต่อในแหล่งน้ำแถวบ้านเราแล้วครับ นี่แหละคือตัวต้นเหตุทำให้ปลาแถวบ้านเราหมดไปนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมจะเก็บไว้ตรงนี้ก่อน ทีแรกผมเห็นมันสองตัวครับพอดูไปดูมาแม่งเต็มเลยตรงนี้ น่าจะเหลือประมาณสี่ตัวครับตรงนี้เดี๋ยวจะเอาออกมาให้หมดเลย ไปครับเดี๋ยวตัวนี้เก็บ โอเคครับตอนนี้ผมก็ จะไม่ได้ไปตกปลาช่อนต่อแล้วครับคือจะมาล่าไอ้ซักเกอร์เนี่ยครับจะเอาให้หมดตรงนี้เลย เพราะเขาอยู่ไปก็เป็นตัวปัญหาครับแหล่งน้ำเราเปล่าๆครับ อย่างจากที่ผมเห็นนะ ไอ้นั่นหนึ่งตัว นอนนอนนี่หนึ่งตัวครับแต่ตรงนั้นนี่หนึ่งตัว เหลืออีกประมาณสามตัวครับ จะเอาออกให้หมดแล้วไปครับไปเอาออกกัน ไม่รู้ว่ามันมีวันหมดแรงวะเนี่ย ก็คือจะปั๊มจนกว่ามันจะหมดเนี่ย โอ้ตัวหนักมาก โอ้ย คันยังเหนียววัดคันไปเลยครับนี่ครับ คัน Akira Bigbang ครับโคตรเหนียว ยกไอ้นี่แม่งตัวไม่รู้กี่โลเนี่ยยกขึ้นมา อือหือตัวโคตรใหญ่ ตัวนี้ ว้า ตัวโคตรใหญ่ครับ เดี๋ยวผมขึ้นก่อน ก็คือตรงเอากลับไป รับประทานอาหารได้ครับรับประทานเป็นอาหารได้ครับตัวนี้ไม่อันตรายครับกินได้ครับ กินได้แน่นอน ครับซักเกอร์ตัวนี้ใหญ่มากครับเทียบกับมือ ผมคือไทยเลยค่อนข้างแบบทุลักทุเลกว่าจะเอาขึ้นมาได้ครับตัวนี้ โคตรเหนื่อยไอตัวนี้ผมก็คิดว่าตัวนี้สุดๆแล้วไปเจอตัวใหญ่อีก มันมีตัวใหญ่กว่าตัวนี้อีกครับ แต่ทีแรกโดนไปแม่งวิ่งออกเดียวเลยแรงคือแรงมันเยอะกว่าปลาช่อนเยอะมาก แล้วประเด็นคือเกาะมันหนามากครับตัวนี้โชคดีเกี่ยวตรงคีบมันมาเนี่ย คือสะกิดนิดเดียวก็หลุดอะ ก็คือพวกนี้ผมจะเอากลับไป ประกอบอาหารนะครับคือกินได้ครับไม่ต้องกลัวเจอที่ไหนกำจัดมันให้หมดนะครับไอตัวนี้มันเป็นปลาที่ทำลายระบบนิเวศครับ ก็คือกำจัดมันออกไปให้หมดนี่แหละ เดี๋ยวผมจะทำการประหารชีวิตมันครับ เพื่อไม่ให้มันทรมานครับ คือที่แรกเห็นมันอยู่ในรูนั้นสองตัวครับตอนแรกคิดว่าปลาช่อนมาทำรังครับ เลยดูดีๆแม่งไม่ใช่ปลาช่อนนี่หว่า ตอนนี้มันเหลืออยู่อีกตัวนึงไม่รู้อยู่ไหนแล้วผมเดินหาอยู่เนี่ย มันน่าจะอยู่แถวนี้ครับ แต่ไม่รู้มันแอบอยู่ในโคลนหรือเปล่าเพราะตัวนี้มันโดนไปหลายรอบแล้วตัวนี้ตัวใหญ่ มันเหลืออีกสองตัวมี ปากท่อนู้นตัวหนึ่งอะมาว่ายมาอย่างนี้ตัวหนึ่ง ก็พยายามหาให้เจออยู่ครับว่ามันจะออกไปทางไหน ก็คือมันจะออกไปทางนี้ไม่ได้ครับเพราะมันเป็นแนวน้ำตื้น ผมว่ามันไม่น่าจะออกไปทางนี้ผมว่ามันน่าอยู่แถวๆนี้แหละ เดี๋ยวผมจะพยายามหาต่อให้เจอครับไปครับ มันมานี่ครับ อืม อืมเต็มปาก ไปหามุมที่มันยกได้ก่อน มุมนี้มันยกยาก โอ้โหเหี้ยเอ้ย เออโอ้ยยกไม่ขึ้น ลองที โอ้ตัวโคตรใหญ่ นี่ครับตัวสุดท้ายของคลองนี้แล้วครับ คือมันจะวิ่งออกไปคลองใหญ่ไม่ได้ครับคือน้ำแม่งแห้งครับคือคือเสร็จเรา ตอนนี้ก็ได้มามาเรียบร้อยแล้วครับ ซื้ออยู่นานตามมันออกมาเกือบชั่วโมงแล้วเนี่ย รอกล้องแบตสองก้อนตอนนี้หมดเกลี้ยงเลย ก็คือตอนนี้เหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เดี๋ยวคลิปผมก็ต้องคงพอแค่นี้นะครับผลประกอบการวันนี้ครับคือ ได้ไอ้ซักเกอร์มาตัวหนึ่งครับทีแรกจะมาตี Texas rig ทีแรกก็จะมาตี Texas rig นะครับแต่บังเอิญไปเจอไอ้ซักเกอร์นี่ก่อนนะครับ ก็ ต้องเอามันออกครับแม่งเป็น alien species ที่แม่งไม่ควรอยู่ในแหล่งน้ำของเราอย่างมากครับคือต้องกำจัดออกครับเดี๋ยวไอ้สามตัวนี้ผมจะเอา กลับไปประกอบอาหารที่บ้านนะครับ ไปครับคลิปต่อไปเป็นคลิปอะไรขอติดขอให้ติดตามมาด้วยครับไปแล้ว